นายวัชระ กรรณิการองเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าได้รับการประสานจากนายสาราหุดินอาบูประธานสภาอบจ.นราธิวาสนำคณะสจ.และนายกอบต.ร่วม30คนเข้าเยี่ยมเยือนที่พรรคสร้างอนาคตไทยซึ่งการได้รับการประสานมาครั้งนี้สร้างความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะทั้งสจ.และนายกอบต.ทั้งหมดคือคนที่ผ่านการเลือกตั้งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวนราธิวาสอย่างแท้จริงมีความศรัทธาและอยากรู้จักพรรคสร้างอนาคตไทยผมในฐานะรองเลขาธิการพรรคฝ่ายการเมืองก็จัดให้ทันทีครับจัดเปิดเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างท่านหัวหน้าอุตตมะและท่านเลขาสนธิรัตน์กับพี่ๆสจ.และนายกอบต.ทั้งหมดทันทีโดยไม่มีรีรอหรือชักช้าให้เสียอาการซึ่งพอมาฟังท่านหัวหน้าพรรคและท่านเลขาพรรคแล้วก็ได้ผลตามคาดครับคือพี่ๆทุกคนไม่ผิดหวังและมั่นใจในแนวทางของพรรคสร้างอนาคตไทยว่าจะเป็นความหวังใหม่ของพี่น้องชาวนราธิวาสและ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รอคอยมานาน รองเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยระบุด้วยว่าถ้าหูไม่แว่วการพบปะกันครั้งนี้ตนได้ยินคำว่าเลือกตั้งครั้งหน้ายกจังหวัดยกจังหวัด พร้อมได้ยินคำว่าสมคิดสมคิดอยู่หลายรอบ นี่ถ้าเปิดตัวท่านอาจารย์สมคิดเมื่อใดผมว่าจะไม่ใช่แค่คำว่ายกจังหวัดยกจังหวัดอีกแล้วแต่จะเป็นคำว่ายกภาคใต้ยกภาคใต้แทนนะสิครับ เชื่อหัวไอ้ต่อเถอะครับว่าท่านอาจารย์สมคิดและพรรคสร้างอนาคตไทยคือความหวังและคำตอบของพี่น้องชาวไทยอย่างแท้จริงครับ